นักบินติดตั้งแล้วก็ประมาณนี้นะครับ ตัดคันเร่งนะครับ สวิตช์นี้พอดีดขึ้นก็เร่งออก นักบิน2นายสวยๆเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวคนรัก RC ทุกท่าน ผมพล N3F DIY ไหลไปเรื่อย Channel นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาทำงานเครื่องบินนะครับผมเป็นเครื่องบินรบนะครับ Jet Fighter นะครับผมตัวนี้เป็น F18 นะครับนี่ สวยๆนะครับสำหรับลำนี้เป็นดักแฟนคู่นะครับนี่ เป็นดักแฟนคู่นะครับ เครื่องบินที่เป็นท่อคู่จะมี2ระบบนะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะมีเนี่ยผมซูมให้ดู ทางด้านนี้แล้วก็ทางด้านนี้ นะครับเครื่องยนต์ที่เป็นตัวลำที่เป็นท่อคู่นะครับ ทุกรุ่นเลยนะครับ มันจะมี2แบบ มันจะเป็นระบบแยกอย่างนี้นะครับ ก็คือ ข้างซ้ายข้างขวาก็จะเป็นดักแฟนคู่กับเป็นระบบรวม ตรงนี้ก็จะเป็นช่องดักอากาศเดียวกัน เสร็จแล้วเขาก็ จะผ่านตัว Y แล้วแยกออกซ้ายกับขวา ท่อคู่นะครับ อันนั้นจะใช้ชุดไฟ1ชุด แต่ก็คือ จะเรียกว่าไงชุดไฟก็จะต้องเป็นชุดใหญ่หน่อยนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างเงี้ยดักแฟนก็จะอยู่บริเวณนี้พอดี ก็จะ ไม่จำเป็นต้องใช้ชุดไฟชุดเดียว แต่ว่าพื้นที่ในการวางแล้วก็ตัวสเกลของลำเนี่ยมันก็จะได้สัดส่วนสมจริงทุกอย่างเห็นไหมครับ นี่ก็ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็สำหรับลำนี้เดี๋ยวพี่เจ้าของนะครับ ให้ผม เซตแล้วก็ติดตั้งไจโร ตัวกล่องไจโรนี่พี่เจ้าของมีอยู่แล้วนะครับ เอามาให้นะครับผมแล้วก็สั่งให้ติดนักบินเพิ่มนะครับ1ตัวแต่เนื่องจากว่าตัวนี้นักบินที่มากับลำเนี่ยมันเป็นไซส์เล็กนะครับผมแบบเล็กตัวเล็กนี้แต่นักบินของผมอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นไซส์ประมาณนี้นะครับ แต่ว่ามันลงตรงนี้ได้นะครับผมเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรติดเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราทำการเลาะห้องนักบินออกแล้วก็ติดตั้งนักบินลงไปนักบินที่ใช้ก็จะเป็นนักบินนี่นะครับมีรายละเอียดนะครับเห็นยันลูกตาเลยครับเห็นไหมครับ ก็จะเป็นนักบินทรงทหารนะครับผม ลุยครับแต่อันดับแรกนะครับขอติดตั้งกล่องไจโรเช็คการทำงานให้เรียบร้อยก่อนนะครับเพราะว่าต้องดูก่อนว่าตัวไจโรทำงานปกติหรือไม่ทิศทางการผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่าผมจะได้ปรับแก้ setting ให้ถูกต้อง ไจโรถ้า setting ดีนะครับจะทำให้บินง่ายช่วยในการบินได้ดีมากนะครับแต่ถ้าเซตผิดพลาดไจโรจะเป็นตัวทำเครื่องบินตกนะครับตกง่ายกว่าบินมือตัวเองอีกนะครับไจโรถ้าเราเซตไม่ถูกต้องเนาะ โอเคลุยครับ แม่สวยเลยนี่นะครับเพิ่งจะทำลำ T50 เสร็จไปนะครับ นี่ อันนี้เราเข้ามาลุย ลำ F18 กันเลยครับ ครับผมตอนนี้นะครับเราก็ทำการ test ชุดไฟนะครับผมป้อนไฟเลี้ยงกับกล่องไล่สายทุกอย่าง by receive นะครับนี่นะครับ ต่อผ่านกล่องสามารถขยับได้ปกติคันเร่ง โอเคครับผมเดี๋ยวเช็คก่อนนะว่าคันเร่งออกคู่ป่ะ โอเคครับออกคู่นะครับผมเดี๋ยวผมเซตตัดคันเร่งไว้ให้ที่สวิตช์นี้นะครับแต่เบื้องต้นนะครับตัว center ของ servo เนี่ยต้องตั้งใหม่หมดนะครับเพราะว่าอันนี้เป็น gyro off ก็กระดกไม่เท่ากันนะครับ ตัวแผ่นหางด้วยโอเคครับผมแล้วก็ Channel ยังตัว control ยังสลับอยู่2 Channel ดู rudder ดิ 3 Channel เลยครับผมเดี๋ยว reverse ในรีโมทให้แล้วก็เดี๋ยวเช็คตัวกล่องนะครับว่าทิศทางการกันของกล่อง ผิดพลาดอยู่กี่ Channel นะครับผม นะครับเซตกล่อง ทุกอย่างเรียบร้อยก็น่าจะเหลือแค่ หาจุดวาง กล่อง gyro นะครับเพราะตัวนี้เป็นไซส์เล็กกว่าตัว T50 ที่ทำเมื่อลำที่แล้วนะครับเล็กกว่าตัวนี้นะครับผม โอเคครับแต่เป็นงานค่ายโฟมฉีดนะครับก็ การวางระนาบนี่จะไม่ยากนะครับผมแล้วเดี๋ยวก็ calibrate level ไว้ให้นะครับ เป็นอันเรียบร้อยสวยๆเลยครับผม นี่ครับเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์กันอีกทีนะครับ ครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับ ติดตั้งนักบินติดตั้ง gyro เซตทิศทางในการกันของกล่องแล้วก็ reverse channel ของตัววิทยุเรียบร้อยถูกต้องหมดทุกอย่างแล้วนะครับแล้วก็ตั้ง center ที่ตัวลำให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ โอเคครับผมนี่ หล่อเลยนะครับเพิ่มนักบินไปอีกนายหนึ่งนะครับผม ตัดคันเร่งนะครับสวิตช์นี้พอดีดขึ้นก็เร่งออก อันนี้เลี้ยว ส่วน gyro คุมด้วยสวิตช์ C นะครับ ข้างตำแหน่งบนสุดไม่มี gyro นะครับ gyro off บินลงมาเป็น นะครับ เทรนเนอร์ลงมาเป็น auto level โอเคแท็กซี่กัน นักบินสองนายสวยๆเลยครับ โอเคครับผมท่านพ่อถือนี่ให้พ่อหน่อย นี่นะครับมาดูรอบลำกัน สวยๆเลยครับ ตัดขยับรีโมทได้ไม่เป็นไร aileron elevator ขยับเล่นได้ นี่ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม